สวัสดี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่จะได้ มาชี้แจงกระแลงไข่ตำ ในหมวดซื่อ วันนี้ก็น่าจะเป็น เรื่องสุดท้ายในหมวดซื่อนะเรื่องสุดท้ายในเรื่องนี้ หลายคนเคยตั้งตั้งเป็นข้อสังเกตก็ว่าตำ ตำ ข้อนี้หมวดนี้ มันไม่เหมาะกับปุถุชนสามัญสามัญ ตามบ้านๆเรา จริงๆแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะในพุทธศาสนาทุกข้อนี่ครับ เราจะเอามาข้าวกับได้ทุกคนทุกคนสามารถก้าวถึงได้ก้าวกับทำอะไรก็ได้เนี่ยก็ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้นะ เอ่อวันนี้วันนี้เรื่องอะไรแต่ว่าเออสำคัญ คืออริยสัจสี่อริยสัจสี่นี่ตามที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้เป็น อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อืม อันนี้คือเขาเรียกว่าสูงสุดเลยตาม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 นี้นะได้ได้ยกไว้ ตามที่เกิดกับพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละมีอะไรบ้างอ่าข้อหนึ่ง ทุกข์ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจทุกคนมีไหม ทุกคนมีอะไรลองลองคิดแลนะความทุกข์เนี่ย ทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์ ยิบยิบย่อยย่อย เออ เรามี ขนาดไหน เออ นั่นไอเราคิดนะความทุกข์มีทุกคนครับมีทุกคน อ่าถ้าเกิดมาเป็นคนนี่ต้องมีความทุกข์ ไม่ว่าใครละ แต่ว่าเราจะสามารถพิจารณาเอ็น ไอเห็นได้ไหมเออว่าเออไอ้นี่มันทุกข์ไอ้นั่นไอ้ ไอ้นั่นมันทุกข์ก็เรียกว่าทุกข์ นั่นนะไอเรา คิดแล่นะครับคิดแล่ สอง สมุทัย สมุทัยคือ เมื่อ มีความทุกข์แล้วก็เราต้อง อาเอตมันสมุทัยคือเอต เอตไอ้เกิดทุกข์ สมมติว่านี่เราเดินไปนี่แหละเดินไปเดินไปในสักแห่ง เราเดินไปเดินมาไปสะดุดเอาก้อนหิน เจ็บเจ็บ อ่าเจ็บ ได้รับบาดเจ็บ เนี่ยเมื่อได้รับบาดเจ็บเนี่ยเกิดความทุกข์ไหมอ่านั่นก็เรียกว่าเกิดความทุกข์แล้ว แล้วเรา อีเราอีทำให้ แล้วทุกข์นั้นมันมาจากอะไรมาจากที่เราไปไป จัดเอาอินนั่นแหละไปจัดเอาอิน มันทำให้เกิดความทุกข์เนี่ยคือตัวตัวที่ไปจัดในอินนี่แหละก็เรียกว่าสมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์ สาม นิโรธ ห้าความความดับทุกข์คือห้าทางห้าทาง เราตำปลื้อนะกลางต่อไปนี่เราจะไม่ให้มัน ถ้าเจอตาก้อนอินเหลานะเราจะไม่ไปจัดมันแล้ว เออเราก็หาวิธีการโดยการเลีกเลี่ยงมันจะเราจะไม่เละไม่ไป เดินจัดก้อนอินนั่นแล้วนี่ก็เรียกว่าเป็นทางนิโรธคือเป็นทางทางความความดับทุกข์ ข้อสุดท้ายคือมรรค มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ พอข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี่คือ เมื่อเรา เลขก้อนอินนั่นแล้วนะ ถามว่าเราเราอีไปจัดก้อนอินนั่นไหมก็ไม่นะเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปจัด ไม่ได้ไปจัดก้อนอินนั่นแล้วกันเนี่ยก็เรียกว่ามรรค เมื่อเลขไปแล้วนี่คือมรรคมรรคก็ปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์คือเราก็เดินไปตั้งแต่ว่ามัน ไม่ไปจัดไม่ตรงก้อนอินนั่นแหละนี่นี่นี่ก็เรียกว่า มรรคเกิด ต่างแอ่งความดับทุกข์นั่นนั่น ว่ากว่าให้เราได้คิดแลทุกคนนะ อริยสัจสี่นี่สามารถเอามาจ่ายกับทุกคนอ่าเพราะทุกคนได้แต่เราอีเอามาจ่ายระดับไหนแค่นั้นแหละ นั่นควักวายนะครับควักวายทุกคนก็มีทุกข์เมื่อทุกข์แล้วเราก็ห้าเหตุคือสมุทัยสมุทัยเหตุแล้วก็ห้าตั้งคือนิโรธ พอห้าตั้งแล้วก็คือ พอเราไปตามทางนั่นคือมรรค ไปตามทางนั้นไปถึงทางนั้นคือมรรคคือพ้นไปแล้ว คือพ้นมรรคคือพ้น ทุกข์ความต้นได้ยาก ได้แก่ความไม่ไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ได้แก่ตัณหาสามคือกามตัณหาภวตัณหาและ วิภวตัณหานิโรธ ความดับทุกข์คือการดับตัณหาทั้งมวลโดยสิ้นเชิง มรรค ต่างแอ่งการดับทุกข์ประกอบด้วยองค์แปดคือ ปัญญา อันเน้นจอบดำริจอบเจรจาจอบการทำงานจอบเลี้ยงชีวิตจอบเปลี่ยนจอบ ตั้งสติจอบ ตั้งใจจอบอ่านี่ก็ รวมกันอยู่ใน มรรค มรรคก็อยู่ใน อย่างหนึ่งของอริยสัจสี่นั่นคว้ากวายนะครับคว้ากวายเราเราเราลองไปทบทวนแล้วว่าเออเรามัน สามารถที่จะ เอ็นอริยสัจสี่ได้ไหมนั่นคว้ากวายนะธรรมะสวัสดี